คือแผนลึกของอาจารย์วันนอร์เนี่ยมันก็เป็นแผนลึกที่เกี่ยวพันกับคุณทักษิณ
เฮ้ย
สางแค้นแมวแค้นเรื่องอะไรล่ะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง
เฮ้ย แค้นอะไรคะ
มันยังคาอยู่ในใจ คืออย่างนี้ นิสัยของ ชายคนนั้น ถ้ามีประโยชน์เขาจะใช้
อืม
แต่ถ้าวันไหนหมดประโยชน์แล้วเขี่ยทิ้งไง
อุ๊ย
แล้วก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเสมอ เอาเรื่องนี้ดีกว่า เรื่องของประธานสภาอาจารย์วันนอร์ ญัตติแรกๆก็คือ ไม่ไว้วางใจคุณแพทองธารชินวัตร และก็มีคุณทักษิณในญัตติเข้ามาเกี่ยวข้อง
ใช่
อาจารย์วันนอร์ก็บอกไม่ได้เดี๋ยวเขาฟ้องผม นะเป็นบุคคลภายนอก ฝ่ายค้านก็ไปเปลี่ยนมาใหม่ โดยการมานั่งคุยปรึกษาอาจารย์วันนอร์ อาจารย์วันนอร์ก็บอก เอางี้สิ ใส่บุคคลในครอบครัวเลย ใส่บุคคลในครอบครัวไปเลย
อืม
เป็นที่ตกลงกัน ฝ่ายค้านก็ตกลงกันกับอาจารย์วันนอร์ก่อน ที่จะออกมาประชุมวิปสามฝ่าย วิปสามฝ่ายก็คือหนึ่งวิปฝ่ายค้านวิปฝ่ายรัฐบาลวิปรัฐมนตรีใช่ไหมของครม ก็ตกลงตามนี้ ผมฟังข่าวแล้วผมยังตกใจเลย ผมว่าเฮ้ยมันกว้างนะ แล้วมันเป็นเป็นเล่นวงวานว่านเครือเขาหมดเลยเหรอ คุณยิ่งลักษณ์ไม่รู้ไม่รู้สี่รู้แปดนี่คำนี้ฮิตนะคุณวิโรจน์มาใช้รู้สี่รู้แปดบวกกันก็เป็นสิบสองใช่ไหม <laughs> ไม่รู้สี่รู้แปดเหรอ ว่าคุณยิ่งลักษณ์เอ๊ะฉันไม่เกี่ยวอะไรนะฉันไม่ใช่เป็นนักการเมืองแล้ว นะไม่ได้เป็นบุคคลสาธารณะแล้วเวลานี้เป็นนักโทษหนีคดี คุณเยาวภาเขาบอกฉันไม่เกี่ยวข้องอะไรเลย ฉันไม่ใช่บุคคลสาธารณะจะเอาฉันไปวิพากษ์วิจารณ์ได้ยังไงไอ้ลูกเขย ก็ทำไอ้เหรียญไอ้โทเค็นเหรียญอะไรอยู่
อืม
คือมันเกี่ยวพันกันหมดทั้งครอบครัว
อืม
เมื่อเกี่ยวพันกันหมดทั้งครอบครัวมันก็เป็นเรื่องที่กว้างไง นะ เรื่องที่กว้างชายคนนั้นก็ยังตกใจเลยจนถึงวันนี้เนี่ยที่เราคุยกันวันนี้ เหตุการณ์อภิปรายในสภายติญัตตินี้จะเกิดหรือไม่ไม่มีใครเดาได้ ทั้งทั้งที่กำหนดไว้แล้วนะ หลายคนถามผมว่ารัฐบาลโดยแพทองธารนายกเนี่ยมีสิทธิยุบสภาไหม คือถ้าญัตติยังไม่บรรจุก็อาจจะมีสิทธิยุบคิดเรื่องนี้ที่เราจะคุยกันวันนี้ ว่าแผนลึกแผนลับของอาจารย์วันนอร์หรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องญัตติเรื่องนี้เพราะมันไปผูกพันทั้งครอบครัวเลย เหมาครอบครัวไปเลยว่างั้นเถอะ นะ ปิดฝาโลงเลย คืออย่าไปดูถูกดูแคลนอาจารย์วันนอร์ ความเจ็บช้ำน้ำใจนะมีเยอะ ช่วยให้พรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำรัฐบาล โดยยอมมาเป็นประธานสภาถือว่าเป็นคนกลางจริงหรือเปล่า
จริง
แล้วพอใช้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาเขี่ยเขาไง ไปขอให้เขาลาออกเพื่อเอาคุณชลน่านมาเป็นจำได้ไหม
อืม จำได้มีข่าวมา
จะเอาคุณชลน่าน อ่ามีข่าวเอาคุณชลน่านก็รู้เอาคุณชลน่านให้มาเป็นประธานสภา คุณวันนอร์บอกว่าผมไม่ออก
อืม
เมื่อผมไม่ออกคุณชลน่านก็กลับบ้าน ไปนอนวัดไปล้างส้วม ด้วยความช้ำอกช้ำใจ วันนั้นจะเห็นภาพตื่นเช้ามาก็ล้างส้วมวัดล้างส้วมวัด นะเพราะไม่มีหน้าที่ถูกหลอกมาให้ให้ลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเพราะจะแต่งตั้งให้เป็นประธานสภา ประธานสภาไม่ได้เป็นเพราะ คุณวันนอร์ไม่ออก นะทั้งๆที่เขาตกลงกันแล้วนะเขาเขาจะไม่ใช้คุณแล้วนะเขาเป็นรัฐบาลแล้วคุณสิบเสียงนะ พรรคประชาชาติมีแค่สิบเสียง ให้เป็นแค่ ปีนึงก็บุญแล้ว คือไม่มีประโยชน์แล้วเขาก็ไม่ใช้แล้วไงคุณนุ
ให้เป็นแค่
ว่าไงนะครับ
คือมีแค่สิบเสียงให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมก็น่าจะพอแล้วประธานสภาก็ควรจะต้องลาออก
พอแล้วอันนี้ประธานสภามันมันมันใหญ่แล้วไงเขาคิดอย่างนี้เขาคิดแบบคณิตศาสตร์ ทีนี้ เขาหารู้ไหมว่า อาจารย์วันนอร์เนี่ยความรู้ความความรู้ในทางศึกษาวิชาความรู้เรียนเป็นครูมาเป็นอาจารย์จบปริญญาโทมีประสบการณ์เยอะแยะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราดูให้ดี อาจารย์วันนอร์เนี่ย เหมือนสุมาอี้ในสามก๊ก ใจคอหนักแน่นเด็ดขาดในการตัดสินใจ ไปดูแววตาสิ แหลมเล็กคล้ายเหยี่ยวฉลาดชำนาญ นะแล้วมีความรู้ลึกเรื่องตำราพิชัยสงครามแต่คนอื่นมองไม่รู้ มองไม่รู้ ท่านผ่านตำแหน่งมาเยอะตั้งแต่ประธานสภาครั้งที่ครั้งที่สองนะ เป็นรองนายกเป็นรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นรัฐมนตรีคมนาคมเป็นรัฐมนตรีเกษตร ผมว่าเป็นแผนมันมันเป็นแผนลึกๆมีหรือว่าคนอย่างวันนอ
น่ากลัวมาก
มีหรืออย่างวันมูฮัมหมัดนอมทาจะไม่รู้ ไม่มีหรอกท่านรู้อยู่แล้ว ว่าถ้าใส่ชื่อคนในครอบครัวเนี่ยมันกว้างขวาง มันสามารถจะอภิปรายได้เต็มที่เต็มเหยียด นะถ้าใส่ชื่อทักษิณมันก็อยู่ตรงทักษิณ กับแพทองธารแค่นั้นแต่ถ้าอยู่ตรงนี้มันสามารถหยิบ จุดที่เสียหายของคนในครอบครัวออกมาตีแผ่ได้ นะกิจการในครอบครัว อย่างเช่นสนามกอล์ฟอันพายเลี้ยวไปถึงคุณหญิงได้ด้วย หรือว่ากิจการของบริษัท เอส ซี เอส นะ ที่หอบเงินไปซื้อเหมือนกับการฟอกเงินนั่นแหละแปดสิบล้านอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังหลายคนก็รู้กันอยู่ นี่คือการฟอกเงิน มันก็เป็นจุดที่ไปตีได้ไง เพราะมันเป็นกิจการในครอบครัวจริงไหม
จริงครับ
เป็นกิจการในครอบครัวมันรวมหมดเลย เนี่ยตรงนี้แหละคนเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยอาจารย์วันนอวางยาหรือเปล่าวะ <laughs> เขาคิดว่าวางยาหรือเปล่า มีคนคิดนะแล้วเขาก็เชื่อว่าอาจารย์วันนอวางยา เพราะอะไรเขาก็ถือมีดอยู่เล่นเหมือนกันก็มึงจะเล่นกูอะให้กูลาออกแล้วเรื่องอะไรอะ เป็นแล้วจะบีบบังคับให้ลาออกท่านก็อายุแปดสิบแล้วความรู้ความสามารถก็เหนือ มีประสบการณ์เป็นครั้งนี้ครั้งที่สองแล้วถ้าเทียบกับคุณชลน่านเนี่ยคนละเรื่อง
อืม
เขาจะให้คนคุณชลน่านเป็นเพราะ รับปากเขาไว้ให้ให้ออกจากรัฐมนตรีสาธารณสุขกับคุณสมศักดิ์เข้าไป นะแล้วคนก็สงสัย คนก็สงสัยแต่สิ่งที่คนสงสัยเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องผลผลประโยชน์อะไรมากมายหรอกแต่ว่าวันนี้มันผลิดอกออกผลแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นณวันนี้ ที่อาจารย์วันนอร์ยอมรับในญัตติเนี้ย อาจารย์วันนอร์ต้องมีส่วนเกี่ยวข้องด้วย
อืม
มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยถามว่าเป็นกลางไม่เป็นกลางอันนั้นไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว นะแต่เมื่อฝ่ายค้านบอกอย่างนี้ท่านวันนอร์เห็นว่าเออใช่เอา เป็นญัตติได้ เมื่อเป็นญัตติแล้วความเสียหายมันก็เกิดขึ้นกับตระกูลชินวัตรมากขึ้นเพราะมันแผ่ไพศาลไปทั้งครอบครัวไง